หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหพี่ดีเล่นอะไรเนี่ย
สเก็ตบอร์ด
ไหนพี่ดีพี่ดีถ่ายมาสิ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่พี่ดีอุ้ยต้องระวังนะเนี่ยสเก็ตบอร์ดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดีได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินสิ
นั่นน่ะสิเอ๊ะพี่ดีเสียงมันมาจาก เอ๊ะมันมาจากเหมือนอยู่ในสวนน่ะ
ไปดูกันไหม
เราไปดูไหม ป่ะพี่ดีไปดูกันเลยว่าเสียงอะไรพี่ดีพี่ดีระวังด้วยนะระวังด้วยระวังด้วยค่อยๆไป ค่อยๆมาพี่ดีค่อยๆมา ยังได้ยินอยู่เลยอ่ะพี่ดี เฮ้ยพี่ดีแถวนี้หรือเปล่าไหนพี่ดีลงไปหาต้นไม้พุ่มนี้ดูสิ มันอาจจะมีก็ได้นะพี่ดี เนี่ยตรงนี้อ่ะ มีหรือเปล่าอ่ะ อะไรพี่ดี
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอเอ๊ะ แล้วต้นนี้มีไหมอะพี่ดี เสียงมันอาจจะอยู่บนต้นนี้ก็ได้นะ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ดี
นั่นสิ
เอ๊ะหรือว่าเราหูฝาดไปหรือเปล่า
เขาไม่มีอะไรหรอกมั้ง
นั่นนั่นไงได้ยินอีกแล้วว่า หรือว่าจะอยู่แถวๆต้นนู้น ไปเดินไปดูดีไหมพี่ดี
ไปดู ปะ
เอ๊ะ มันอยู่ต้นนี้แน่ๆเลยเนี่ย เรามีได้ยินแถวๆนี้นะ
ไหนนั่นไง
อะไรนะ
นี่ไง
เฮ้ย พี่ดี นี่มัน
ลูกตุ๊กแก
ตุ๊กแกนี่นะ
อะไรหมามีเสียงอะไร
เสียงลูกตุ๊กแกอะป๊าป๊านี่ไง
โอ้โห ไหนโอ้โห
ไง
ทำเป็นตกอกตกใจไปได้ดูสิมันก็แค่ลูกตุ๊กแกเองพี่
ตอนแรกนึกว่าเสียงปีศาจ
ใช่แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เสียงปีศาจอะไร
ตอนแรกพี่ดูดีเขาได้ยินเสียงดังมากเลยนะป๊าป๊าก็เลยว่าเอ๊ะตัวอะไรมาอยู่บ้านเรา
โอ้ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเสียงลูกตุ๊กแกธรรมดา
ใช่ใช่
งั้นเราไปเล่นกันต่อดีกว่า
นั่นน่ะสิ จ้ะ
ไป
ไปเล่นกันต่อดีกว่า
เราไปเล่นปั่นจักรยานต่อกันดีกว่า
โอ้โหปั่นมาพี่ดีปั่นมาโอ้เอ๊ะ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 ป๊าป๊า
เสียงอะไรอ่ะ
นั่นสิพี่ดีเสียงอะไรอีกแล้ววะ
เสียงเหมือนตุ๊กแก
เอ้า
เอ๊ะ
หรือว่ามันจะมีอีกเหรอ
ไปดูกัน
ลองไปดูดีกว่าปะนี่
เนี่ยมันมาจากต้นนี้อะพี่ดี
มาจากทางนี้อ่ะพี่ดี
นี่
ไหนพี่ดี
ไงตุ๊กแก
เฮ้ย จริงๆด้วยป๊าป๊าทำไมบ้านเราอ่ะมีลูกตุ๊กแกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิทำไมลูกตุ๊กแกเยอะจังเลยอ่ะอุ้ยมาจากตรงนู้นอีกแล้ว
ใช่แล้ว ฮะ ต้นมะม่วงนั่นเหรอเฮ้ยไปดูไปดูไปดู
ไปดูก่อน
เจอไหมพี่ดี เอ ไหนนะ
เ
เอ้านี่ไงป๊าป๊า
ออเจออีกแล้วอ่ะดูสิ
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะทำไมมันมี
ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
ลูกตุ๊กแกเยอะจังเลย
ถ้ามีลูกก็ต้องมีแม่
เฮ้ย แม่ตุ๊กแกเลยเหรอนี่ลูกก็ยังตัวใหญ่เท่ามือแล้วนะป๊าป๊า เฮ้ยพี่ดีเสียงอะไรขยับอ่ะ
ตรงไหนมีตรงไหน
นี่
ตรงเนี้ย
มันมีตุ่มๆด้วยอ่ะ
ตรงนี้เหรอ เอ๊ะ แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างล่างนะเนี่ย ไหนเราลองช่วยกันหาดูสิพี่ดี
นั่นน่ะสิค่อยๆนะพี่ดีนั่งลงก่อนเฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย อะไรป๊าสีแดง
เอ๊หรือว่าอาจจะเป็นลูกกบหรือเปล่า
อุ้ย
ลูกกบ
ลูกกบเหรอ
อาจจะเป็นลูกกบมั้ง
บ้านเราอาจจะเป็นสวนสัตว์ก็ได้
ไหนดูสิ เอ๊ หรือว่ามันจะเป็นลูก
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยคางคกป๊าป๊า
อ๋อสงสัยจะเป็นลูกคางคกถ้างั้นน่ะ
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจับมันไปปล่อยที่อื่นกันแล้วกันเนาะหมอมีเนาะ
อย่าเพิ่งป๊าป๊า
โอเค
ทำไมอ่ะพี่ดี
มัน เหมือนมี มีตัวด้วยอ่ะ
เฮ้ย มันก็แค่ลูกคางคกธรรมดา เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี เฮ้ยมันไม่ใช่คางคกแล้วแบบนี้
เฮ้ยป๊าป๊ามันไม่ใช่คางคกแล้วมันเป็นตุ๊กแกยักษ์
เฮ้ยมันมีมันไม่ใช่คางคกจริงๆด้วยมันเป็นตัวแก
เดี๋ยวเราจะถือมาทำไมเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊า
เฮ้ยทำไงดีอะทำไงดี
โอ้ยป๊าป๊าแล้วจะถือมันมาทำไมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วทำยังไงอะ
เอามันไปปล่อยสิป๊าป๊า
เอาไปปล่อยเหรอ
ใช่
ถ้างั้นรออยู่นี่นะ รออยู่นี่นะแป๊บหนึ่ง พี่ดี ต้องใส่ป๊าป๊าจะต้องเอาไปปล่อยที่เดิมไว้แหละ ทุกคนดูสิ โห ตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวใหญ่เท่าแขนป๊าป๊าเลยดูดินี่โอ้โห งั้นปล่อยไปที่เดิมโอ้นี่ไงนี่ไง เจอลูกมาแล้วเจอลูกมาแล้วพี่ดี เจอลูกมันแล้ว เอาไว้กับลูกมันแล้วกันนะ ปึ๊บจึ๊บโอ้โหจับแน่นๆนะ เดี๋ยวจะตก
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ไงที่แท้มันก็เป็นเสียงของแม่ตุ๊กแก กับลูกตุ๊กแกนี่เองมามี
ใช่แล้ว
ไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรา
โอ้ยบ้านเราเป็นสวนสัตว์ตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ยป๊าป๊าพี่ดี
บ้านเราอุดมสมบูรณ์ไงมีต้นไม้เยอะเนี่ยเขาเลยมาอยู่
เฮ้ย ไม่ใช่มันจะมาอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเรียกเขามาอยู่เยอะๆจะได้มีเพื่อนอยู่
เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะน้องๆ
ใช่แล้ว
ให้ตุ๊กแกเขาอยู่ตรงนี้แล้วกันเราอย่าไปกวนเขาโอเคไหม
โอเค
ไป
ใช่แล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย